ยิ้มหวานครับ หวานไหมครับ สวัสดีครับผมกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์ครับผมมันเกินคาดครับผมเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้หวังขนาดนี้ว่ามันจะต้องแบบเรื่องแรกแล้วต้องมีชื่อเสียงเลยแต่ว่าพอหลังจากที่ผลงานได้ฉายออกไปปุ๊บพี่ๆแฟนคลับชอบทุกๆคนชอบแล้วก็ดีใจมากๆครับยิ่งกว่าฝันไหมไม่เรียกว่ายิ่งกว่าฝันครับเพราะว่าผมไม่เคยฝันว่าแบบผมจะต้องมีชื่อเสียงหรือว่าอะไรผมแค่อยากจะเข้ามาเก็บประสบการณ์ในจุดนี้มากกว่าจะเรียกว่า ก้าวกระโดดเลยก็ได้มั้งครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ เราจะมา cast ซีรีส์เนี่ยยอด follow ใน IG เราประมาณ 9,000 ยังไม่ถึงหมื่นเลยครับแต่ว่าพอหลังจากซีรีส์ on อะไรมาจนถึงตอนเนี้ยเราใช้เวลาประมาณ1ปี นิดๆเราคน follow เพิ่มมาประมาณ1ล้านกว่าคน เพราะตอนนี้ผมคน follow ประมาณ 1.6 ล้านซึ่งมันก็คือแบบเยอะมากๆเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าจากวันนั้นจนวันนี้เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า คนจะมาติดตามเราเยอะขนาดนี้ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองดังเลยครับเวลาสมมุติออกไปเดินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะทำตัวปกติแต่งตัวเกงสามส่วนเสื้อยืดอะไรแค่นั้นก่อนหน้านั้นก็คือเรามองว่ามันเป็นอาชีพที่ สบายแล้วก็สามารถหาเงินได้เยอะ แต่ว่าพอเรามาได้ทำในจุดนี้จริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันได้ผลตอบแทนเยอะจริงแต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมาหลายๆอย่างเนี่ยมันก็มีทั้งชีวิตส่วนตัว หรือว่าเวลา อะไรต่างๆที่แบบ ก่อนหน้านี้เราเคยทำแต่พอเรามาทำตรงเนี้ย เราอาจจะทำในจุดนี้ไม่ได้มันก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกครับแต่ว่าพอได้ทำมันก็มีความสุขครับ ตอนเด็กผมอยากเป็นนักฟุตบอลครับแต่ว่าเหมือนกับด้วยศักยภาพแล้วก็โอกาสแล้วก็เวลาในการฝึกซ้อมอะไรของเราเนี่ยอาจจะไม่เท่าคนอื่นเราก็เลยเลือกที่จะ ไม่เอาดีกว่าเรามาทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีเหมือนกันนั่นก็คือการแสดงตอนม.1 ผมเคยแอบไปซ้อมกับทีมนักกีฬาสวนกุหลาบมาครับเพราะว่าเพื่อนผมที่อยู่ห้องเดียวกันเขาก็เป็นนักกีฬาของสวนกุหลาบอยู่เขาเลยแบบชวนลองไปซ้อมดูพอไปซ้อมเสร็จปุ๊บแล้วแบบเราเรียนก็เรียนทั้งวันแล้วเลิก3 โมงเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า5 โมงแล้วลงสนามบอลซ้อม ซ้อมถึงทุ่มประมาณนั้นกว่าจะกลับบ้านกว่าจะอะไรอีกแล้ว ไม่ไหวเหมือนกับความพยายามเราสู้คนอื่นไม่ได้ด้วยเราก็เลยเลือกที่จะเอาไว้เป็นแค่งานอดิเรกพอ จริงๆผมอยากเข้านิเทศจุฬามากแต่ว่าเกรดผมไม่ถึง ผมก็เลยเลือกที่แบบมาดูมหาลัยแถวบ้านและคือที่มหาลัยเขาก็เพิ่งมีภาควิชาที่เพิ่งเปิดได้ประมาณ10 กว่าปีมั้งครับเป็นภาควิชาที่ผมเรียนอยู่ คือเขาใช้ชื่อว่าครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีแต่ว่าวิชาที่เขาเรียนเนี่ยเขาจะเหมือนนิเทศศาสตร์ทุกอย่างเลย และที่สำคัญก็คือใกล้บ้านด้วยผมก็เลย อยากลองดูแล้วอีกอย่างก็คือมันไม่มีคำนวณนะครับผมไม่ค่อยชอบคำนวณเท่าไหร่ ก็เลยเลือกที่นี่เลย คือตอนแรกผมก็ได้ยินมาว่ามันคือซีรีส์วายก็คือจะเป็นความรักของชายกับชายตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าตอนอยู่สวนกุหลาบกับตอนที่อยู่มหาลัยเนี่ยเราก็มีเพื่อนที่เป็นเพศที่3เยอะเราก็ ไม่ได้ติดอะไรในตรงนี้แต่ว่าพวกรายละเอียดข้างในครับเรายังไม่ได้แบบอ่านลงไปลึกขนาดนั้นเราอ่านแค่ character ของตัวละครที่เราจะไป cast แค่นั้นแล้วพอลองไป cast ก็นั่นแหละครับ character มันก็ค่อนข้างตรงกับเราในระดับหนึ่งคุณแม่รู้ครับว่าเราจะไป cast ซีรีส์เป็นซีรีส์วายตอนแรกคุณแม่เขาก็เหมือนกับไม่ได้รู้ขนาดนั้นว่าซีรีส์วายคืออะไรเพราะเราก็ไม่ได้บอกคุณแม่ด้วยพอไป cast แล้วมารู้ทีหลังว่าเป็นชายชายคุณแม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเขาก็เห็นว่ามันเป็นหน้าที่การงานของเราคุณแม่นั่งดูสดกับผม เกือบทุกตอนเลยแต่คุณแม่เขาก็แบบเขินๆแบบเห็นลูกชายจูบกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันเหมือนเป็นการสะท้อนมุมมองของความรักของเพศที่3ที่แบบมันมีอย่างเงี้ยในสังคมของเราจริงๆเหมือนเราเหมือนกับเป็นกระบอกเสียงในการถ่ายทอดออกมาว่า มีแบบนี้อยู่จริงๆนะในสังคมเรา ตอนแรกต้องมีเวิร์กช็อปครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยต้องแบบมานั่งจ้องหน้าผู้ชายหรืออะไรเงี้ยครับแรกๆเราก็จะเขินหน่อยอย่างตอน cast เราก็จะ เขินพี่มิวแบบหูแดงหน้าแดงนะเพราะว่าพี่มิวเขามีประสบการณ์ในการเล่นซีรีส์วายมาก่อนแล้วแล้วเขารู้ว่ามันจะต้องเล่นยังไงมันจะต้องทำยังไงแล้วเขาก็เอาจุดเนี้ยมาใช้กับเราตอน cast เราก็ทำตัวไม่ถูกเพราะเราก็ไม่เคยโดนผู้ชายทำอย่างนี้ใส่เหมือนกันแต่ว่า พอประมาณครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยจะมี เล่น copy scene ทางพี่ตีผู้กำกับ ซีซั่น1เขาจะเอาซีนมาให้เราแล้วมันเป็นซีนของเรื่อง Call Me by Your Name ครับมันเป็นหนังแบบ หนังรักชายชายของทางประเทศอิตาลีแล้วก็ให้เรา copy scene เนี้ยเล่นกับพี่มิว มันเป็นซีนที่แบบตัวนายเอกจะต้องจูบพระเอกตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจจูบพี่มิวจูบจริงไปเลย ตอนเวิร์กช็อปก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไม่เขินเลยครับ มีทั้งที่ เป็นบทเรียนให้เรา จริงๆมันก็เป็นบทเรียนให้เราทั้งหมดแล้วครับว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราควร คิดให้ดีก่อนว่าเราทำไปมันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดสมมุติสิ่งที่เขาด่ามาแล้วมัน ไม่ใช่ตัวตนของเราหรือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงแล้วถ้าเกิดเขาด่าอะไรแบบแรงๆมาแล้วซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บมาคิดผมเป็นคนที่ เวลามีเรื่องเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเครียดแล้วมันหาทางออกไม่ได้ครับผมจะนอน ว่ามันเป็นวิธีการแบบพักผ่อน สำหรับตัวผมผมเป็นคนแบบ move on ไวครับอย่างเรื่องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมเจอมาผมก็จะ เศร้าแล้วเราก็เศร้าให้สุดเลยทีเดียวแล้วเราก็ ปล่อยเลย
1 2
ผมว่าพี่ๆแฟนคลับก็เหมือนเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบคอยให้กำลังใจคอยสอนคอยสนับสนุน คอยอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับเป็นอีกครอบครัวหนึ่งของเราเลยอย่างเรื่องอะไรที่แบบเราทำผิดพลาดหรือว่าเราทำไม่ดีเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาจะคอยเตือนตลอด ฝากติดตาม TharnType The Series ซีซั่น2ด้วยนะครับก็ คาดว่าน่าจะได้รับชมกันประมาณปลายปีนี้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามโปรเจกต์ Boyfriend ด้วยนะครับ ที่ผมไปร่วมกับพี่ๆนักแสดงคนอื่นรวมผมเป็น10คนครับจะมีโชว์อะไรสุดพิเศษที่แบบพี่ๆยังไม่เคยได้เห็นจากตัวผมแล้วก็พี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ